โอ้ตกแห้งเลยพี่น้องมันน่ะ อ๋ออยู่เทเลวีเพิ่งเอาครับผม ตกเบิดมือเลยครับพี่น้อง คุณนะครับ โอ้ตกแห้งเลยพี่น้องเลย ตกเบิดมือเลยครับผมฝนอยู่เทลอาวีฟด้วยครับเนี่ย คุณนะครับ อ๋อ ตกแห้งเอาที่เอาว่า นี่ครับผม นี่บ่าวอุดรคนผือก็ออกไปสวนหาผึ้งมาได้ครับ ไปงานในบอกตามด้วยครับผมมื้อนี้ก็เลย คุณนะ โอ้ โอ้ตกแห้งเอาที่เอาว่าเลย คุณนะพี่น้องตกเบิดมือเลยครับ อาอยู่บ้านเขานี่น้ำท่วมเลยครับลุงนี่ นี่บ่าวอุดรคนผือก็ออกไปหาผึ้งที่สวนมาได้ครับผม เป็นงานอยู่ในบอกตาแหละครับมัน คุณนะพี่น้อง โอ้ผึ้งก็อยู่ในทางเดียวครับออกมาข้างนอกก็ได้มั้ง สวัสดีครับ คุณผมบ่าวอุดรคนผือครับผม นี่ก็ ซ่อมหังผึ้งครับฝนตก นะครับลวดมันยาน ตึงลวดมันตึงครับผมได้ติดเฟรมใหม่ครับพี่น้องนะครับ เมื่อใดฝนตกบ่ได้ออกไปหาผึ้งเฮ็ดจังซี่แหละครับพี่น้อง เฮ็ดงานอยู่ในบล็อกซานครับผม นะครับ ตึงลวดให้มันตึง จังติดเฟรมผึ้งใหม่ เราเอาไปใส่หางผึ้งครับผม ตีตะปูใส่ให้มันตึงครับลวด เบิ่งกันเด้อครับพี่น้องให้มาเฮ็ดงานเลี้ยงผึ้งมีอิสราเอลกันเลย นะครับ ตีแล้วก็เช็คเบิ่งว่ามันตึงบ่แบบนี้ครับตึงได้นี่ ยานๆสิบ่ได้ครับพี่น้อง นะครับ ตึงไหม ตึงแล้วก็อย่าจังอย่าไปติดเฟรมรังผึ้งครับผม นะครับวิถีชีวิตแรงงานไทยเลี้ยงผึ้งในอิสราเอล เมื่อใดฝนตกบ่ได้ออกไปสวนหาผึ้งก็เฮ็ดจั่งซี้แหละครับผม นะครับ ซ่อมค้อนผึ้งครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็เช็คเบิ่งว่ามันตึงบ่นะครับตึงแบบที่ได้ครับผมนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ตัดตะปูที่เขาตอก นะครับตัดทิ่มครับผม นะครับพี่น้อง นะครับ ได้แล้วนะ นะครับแล้วก็ไปติดใส่เฟรมมาเนี่ยใส่เฟรมแล้วก็ไปใส่หางผึ้งอยู่สวนครับผม เนี่ยครับพี่น้องแบบที่มันยานครับเนี่ยนะครับ ตึงลวดให้มันตึงๆครับผม ตึงลวดให้มันตึงตั้งกี่ ติดเฟียมรังผึ้งเลยครับพี่น้องนะครับ ใส่ตะปูแล้วตึงพี่น้องเลยนะครับตะปูบ้านเฮาแหละ ครับตะปูน้อย นะครับแล้วแล้วเนี่ยอันหนึ่งโอ้เนี่ยครับยังตึงเลยนะลวดเชงเลย เมื่อใดฝนตกก็เฮ็ดจังซี่แหละพี่น้องอยู่ในบล็อกซานครับผม นะครับแล้วแล้ววะเนี่ย นะครับเช็คเบิ่งว่ามันตึงบ่แบบซี่ครับได้ครับพี่น้องนะครับ เบิ่งเอาเด้อใครมาเลี้ยงผึ้งในอิสราเอลกันเลย นี่ครับพี่น้อง
ไม่รู้เรื่อง
วันนี้ผมเฮ็ดแล้วแล้วก็มาให้เรา แรงงานแทนซาเนียครับผมติดเฟรมรังผึ้งใหม่ครับพี่น้องนะครับ นะครับ ติดเฟรมแล้วเราก็จังสิเอาไปใส่รังผึ้งที่สวน นะครับพี่น้องประกอบเฟรมครับผมนะครับอันที่ผมเฮ็ดแล้วแล้วก็ตุงลวดแล้วก็มาเฮ็ดจังซี่แหละครับผมนะครับ นะครับพี่น้องติดเฟรม ติดเฟรมรังผึ้งใหม่ เราเอาไปใส่ รังผึ้งที่สวนให้ผึ้งเฮ็ดน้ำหวานใส่ครับผมนะครับ ต้องเอาไฟจ้ำลวดสองข้างครับผมแล้วก็ติดกับเฟรมนั่นกี่อยู่ครับพี่น้องนะครับ นะครับ เนี่ยพี่น้องแล้วแล้วเนี่ยหนึ่ง เรียบร้อยแล้ว นะครับผม เพิ่งเอาครับพี่น้องไปเฮ็ดงานเรื่องเพิ่งในอิสราเอลเลย ครับ ติดเฟรมรังผึ้งแล้วก็ จั่งเอาไปให้ผึ้งอยู่สวนเฮ็ดน้ำหวานใส่ครับผม นะครับ นี่ไฟแบตเตอรี่ด้วยครับผมแบตเตอรี่ เอาใส่ลวดสองข้างให้มัน ละลายใส่กับ แผ่นรังผึ้งครับผม นะครับ นี่รังผึ้ง รังผึ้งนี่ก็เฮ็ดจากกัน นั่นแหละครับผม ไข่ผึ้งแหละครับ นะครับอันที่บ่าวอุดรตึงลวดแล้วก็มาให้เรา ใส่ติดเฟรมรังผึ้งแล้วครับผมนะครับ นี่พี่น้อง โอ้ส่วนที่ได้แต่ละแผ่นเลยครับผม มื้อนี้ฝนตกก็เลยได้พากันเฮ็ดอยู่นี่